วันนี้มากินซอยจุอีกพี่น้อง ซอยจุมาเด้อนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวซอยจุพี่คือเก่าพี่น้อง เนี่ยจะลอง ลองจุเด้อ จุ่มลงน้ำจิ้มเลยพี่น้องน้ำจิ้มขมๆ จิ้มขมๆมาเด้อพี่น้องเด้อ มีข่า มา อืม อืม นี่เราแกะข้าว โอ้ โอ้ มาพี่น้องมา แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย ของกินขึ้นกับผู้มักนะพี่น้อง มักไผมักมันนะพี่น้องอย่าดราม่านะผู้ใดบ่กิน แซ่บๆคือเก่า